คลิปพูดคุยเกี่ยวกับราคาตลาดกันบ้างนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นการอัปเดตก็ได้ แต่จริงๆเนี่ยโดยเบื้องต้นส่วนตัวผมไม่เรียกว่าอัปเดตนะ ส่วนตัวผมยังมองว่าเหมือนเดิมเนาะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะครับว่าเหตุผลที่ทำคลิปนี้ขึ้นมา เพราะว่ามีคนขอให้ผมพูดเรื่องนี้หน่อยนะครับ แล้วก็เป็นวัตถุประสงค์ละกันนะครับของผมเองนะ ว่าการตีราคาอันนี้ย้ำของผมเองนะ เป็นยังไงโอเค ทีนี้เดี๋ยวผมต้องบอกเพิ่มเติมนิดหน่อยเช่น สมมุติว่าวันนี้ ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะ ผมอยากกินหมูกระทะ สมมุติว่ามี2ร้านค้าทำไมต้องของกินอีกแล้วนะ <laughs> โอเคของกินนะโอเคนะหมูกระทะ1ร้านมีร้านแรกกับร้าน2เช่นร้านแรกมีหมูกระทะเอ้ย2ร้านน่ะมีเหมือนกันเว้ยแต่ที่มันอาจจะแตกต่างคือท็อปปิ้งเช่นร้านแรกเฮ้ยแม่งมีกุ้งว่ะกับอีกร้านนึงเฮ้ยกุ้งไม่มีแต่แม่งมีปลาหมึกเห็นไหมเห็นไหมแล้วอีกร้านนึงเฮ้ยแม่งมีทั้งกุ้งมีทั้งปลาหมึกเลยอ่ะเอ้าอย่างเงี้ยก็ต้องไปร้าน3แต่ผมยกตัวอย่างแค่2เห็นไหมเนี่ยดังนั้นผมเลยอยากให้เข้าใจว่าการเลือก ID แต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะว่าอย่างไอ้3ร้านที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้เช่นกุ้งปลาหมึกกุ้งหมึกบางคนอาจจะแบบก็กินแค่กุ้งอ่ะปลาหมึกไม่กินบางคนก็เอาก็กินปลาหมึกไม่เอากุ้งบางคนก็เอาทั้งกุ้งทั้งปลาหมึกอ่ะงั้นจ่ายแพงหน่อย มันมีเท่านั้นเองนะครับเอาล่ะทีนี้ก็อยากจะบอกเป็นประมาณนี้ก่อนเอาให้เข้าใจก่อนว่า มูลค่าที่แต่ละคนให้ มันไม่เท่ากัน ชัดตรงนี้ก่อนเอาให้ชัดตรงนี้ก่อนนะอันดับต่อมาเดี๋ยวทีนี้ผมจะไล่เป็น ให้ผมสรุปก่อนสำหรับผมเนี่ย ID ที่มีมูลค่าอันเนี้ยขาดไม่ได้จริงขาดไม่ได้จริง1 Overboost นะครับแล้วหลายคนอ่ะเอ้ยอีกแล้วไอ้โจมึงนี่ก็มันมีส่วนจะให้พูดยังไงอ่ะมันมีส่วนจริงๆครับ Overboost คืออย่างแรกนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า Overboost 100 ขั้นต่ำมันเป็นการการันตีอยู่แล้วว่าคุณเล่นมาประมาณ1ปีถ้าเล่นถูกทางนะ1ปีก็คือ2กับ3ดาว boost ตันทั้งหมด Overboost ของคุณจะอยู่ที่100มาแล้วก็เป็นการการันตีและเล่นมาแล้ว เท่านั้นเอง อันดับต่อมามันเป็นการการันตีว่าซับแต่ละสีของคุณไม่ต่ำกว่า168ย้ำดีๆตรงนี้นะฟังดีๆนะ168ทุกสีนะครับมันเป็นการการันตีทั้ง2อย่างเลย160ไม่ต้องพูดครับเพราะมา168ทันทีแท็กค่อยว่ากันถึงแม้ว่าแท็กเน่าเอา4ดาวบางตัวมา ใส่นะครับเช่นยกตัวอย่างสีน้ำเงิน เห็นไหมว่ามีทั้ง3ดาวและ4ดาวโดย3ดาวล่อไป3ตัวเห็นไหม3ตัวเลยนะ มันใช้ได้นะครับมันใช้ได้จริงๆนะ ดังนั้น3ดาวมันได้ใช้นะสีแดงเนี่ย3ดาว สีเขียว3ดาวผมมีเนี่ยเห็นปะ มันได้ใช้นะครับมีบ้างเล็กน้อยแต่ยังไงก็ได้ใช้หรือเรียกง่ายๆว่าขั้นต่ำมันจะซับอยู่ที่ประมาณ164อันนี้คือถ้าไม่มี3ดาวเลย ก็164อยู่ดีมัน160ขึ้นผมถึงบอกว่า Overboost มันเป็นการการันตีซับไปในตัวส่วนที่เหลือเนี่ยคุณก็แค่ไปอัพตัวสีดาวเพื่อให้มันได้แท็กเต็มแบบนี้เท่านั้นเอง มันมีแค่นั้นแต่มันการันตีแน่ๆว่า sup คุณเยอะและเล่นได้ทุกสีจบประเด็นแรกก่อน ประเด็นที่2นะครับอันนี้สำคัญสุดนะจริงๆประเด็น2สำคัญกว่าประเด็นแรกนะครับคือมีกี่ EX และวงเล็บ EX เพชรแพงไหม การันตีไหมเพชรกลางหรือเพชรถูกยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าผมมีแถบบนทั้งหมดเลย6ตัวนะครับแถบบนหมดเลยนะย้ำดีๆนะนิกะแชงคิดรอเพชรแพง3ตัว แม่ใหญ่เพชรกลางยามาโตะเพชรกลางอันนี้เพชรถูกถ้าเป็นประมาณนี้ย้ำดีๆสมมุติถ้าหากไม่มี overboost เลยเป็น ID ใหม่อะเรียกง่ายๆเหอะ ID ใหม่เลยว่า20แต่มีอันนี้6ตัวเนี่ย มูลค่ามันก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 1,000 1,500 ไม่เยอะไม่เยอะเลยครับเพราะอะไร ก็ overboost ยังไม่ทำไงอ่ะเอาใหม่ สมมติมี6ตัวเหมือนเดิมแต่ยัด overboost 100เข้าไป เห็นไหมมันจะเป็น 1,500 หรอไม่ใช่ครับมันก็คงไม่น่าต่ำกว่า 8,000 นะก็เป็นประมาณนี้ผมพูดว่าไม่ต่ำอ่ะเอาว่าไม่ต่ำกว่า 6,000 แล้วกัน ตีว่าเฉลี่ยขั้นต่ำแต่ผมว่า 8,000 ก็อาจก็น่าจะออกนะ อันดับต่อมานะครับก็เอาใหม่อีก6ตัวใหม่แต่เป็น6ตัวที่มี1 2 3 4เพชรแพงหมดเลยใช่ไหม 3,000 up ทุกตัว 3,800 3,000 3,200 3,200 ไม่สิ 3,800 3,200 3,800 3,200 3,200 ก็มันเพชรแพงหมดเลยเนาะและตัวไม่การันตีเช่นไอฟี่กับยามาโตะอันนี้วงเล็บว่าแบบไม่มี overboost ก่อน ขั้นต่ำ ID เนี้ยที่ผมขายมีคนเอามาฝากขายเนี่ยมันได้อยู่ 3,000 up ทันที แพงกว่าทันทีแต่6ตัวเท่ากันเห็นไหมเพราะว่าเป็น6ตัวที่เพชรแพงกับไม่การันตีชัดเจนนะครับบวกใหม่ถ้าเอา overboost เข้าไป100เห็นไหมก็จากไอ้ 3,000 ขั้นต่ำมันก็จะเป็น 10,000 up ไปเลยโดยทันทีเห็นไหมเห็นไหมดังนั้นผมเลยอยากบอกเป็นปัจจัยก่อนว่า ID ไหนจะมีมูลค่าหรือไม่มีมันอยู่ที่ Overboost กับ ในส่วนนี้เป็นหลักผมย้ำว่าเป็นหลักนะหลายๆคนอ้าวและเหรียญล่ะตรงๆนะ อะไรก็ตามที่คนสามารถเอาไปทำกันเองได้ ไม่มีมูลค่า เข้าใจความหมายที่ผมต้องการจะสื่อใช่ไหมเช่นสมมุติ เฮ้ยไอเหรียญเซต Baroque Works ไม่มีเช่นอย่าง ID ผมอะไม่มีแต่ถ้ามันมาเติม100ก็ได้แล้วอย่างมากก็ไม่เกิน 400-500 ก็ได้ครบทุกเหรียญหรือ3ฟี่เนี่ยไม่มีก็รอมันมาเดี๋ยวก็มีดังนั้นเลยแทบไม่มีมูลค่าเลยเดี๋ยวมีคนถามอีกเฮ้ยแต่ว่าอย่าง ID ผมเนี่ยเฮ้ยมีทั้งเซตโล่ทั้งเลือดทั้งผมก็บอกอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้แค่รอเวลา แต่ได้ทุกคนนะครับย้ำดีๆอาจจะไม่ใช่3เซตลูฟี่อย่างนี้ก็ได้แต่เป็น3ไคโดแต่ใส่เป็นทั้ง Attack และ Defense ให้กับกลุ่มหมวกฟางเหมือนกันมันก็เหมือนกัน งงว่ามันแทบจะไม่มีมูลค่าเลยอ่ะเอากันตรงๆอ่ะเอาแบบนี้แต่มันจะมีมูลค่าในกรณี ที่ แป๊บไปไหนวะ เนี่ยอย่างเงี้ยมีมูลค่า 24% 3 ช่องอ่ะต้อง 3 ช่องนะ อันเนี้ยจะมีมูลค่าแต่ถามว่าเยอะไหมไม่ครับเพราะในท้ายที่สุดคนก็จะไปดูโดยรวมว่าเอาแล้ว Overboost กับ EX กี่ตัว นั่นเองเห็นป่ะคือมันก็ย้อนกลับไปที่เดิมอีกแล้วดังนั้นเหรียญเนี่ยบอกเลยครับแทบไม่มีค่าเลยแทบไม่มีค่าเลยโอเคไหมอันนี้เอาให้ชัดเจนเนาะเอาละทีนี้อันดับต่อมาผมก็จะบอกต่อว่าOverboost เนี่ย มันมีวงเล็บอีกเช่น Overboost 100 เหมือนกันแต่คนแรก2กับ3ดาว กับคนที่2ทำในส่วนของ4ดาว มันต่างกันแล้วนะแต่ส่วนใหญ่ผมไม่เคยเจอนะน้อยมากๆอ่ะมีน้อยมากๆส่วนใหญ่จะทำกันหลักร้อยอัพถึงเพิ่งทำเพราะก่อนหน้านั้นมันทำง่าย 2-3 ดาวอะนะ ทีนี้ก็อยากบอกว่าถ้าหากใน ID นั้นมีตัวละคร3ดาวแบบนี้เยอะๆ boost 3พูดผิดครับเช่นเนี่ย boost 3แล้ว อันเนี้ย boost 3แล้วอันเนี้ย boost 3แล้วนับแค่ตัว4ดาวเนี่ยนะ boost 3ไอ้อย่างเงี้ยก็จะมีมูลค่าเพราะว่ายิ่ง boost 3เยอะจะทำให้ ID ของคุณเนี่ยมีมูลค่าเพราะ sup มันจะเยอะตามไปด้วย เห็นไหมสมมุติว่าถ้าเราเอางี้สมมุติเลย ถ้าวันเนี้ย ผมยัดไอเนี้ยเป็น boost 3ขั้น2เลยแค่แรกเนี่ยแล้วยัดเลยอะได้ ยัดได้เลย5ตัวตอนนี้ผมทำได้เลย sup ของผมก็จะเป็นอยู่ที่174โอเคไหมเรามีทางเลือกนะอันแรกคือยัด5ตัวให้174กับตัวเลือกที่2ผมเลือกในส่วนของ Overboost 133แต่อันเนี้ย sup มันไม่เพิ่มหรอกนะมันก็เพิ่มกว่านี้อีกก็ไม่เยอะหรอกก็น่าจะสัก170 69 70ประมาณเนี้ย69 70เนาะก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ ถามว่า ID เนี่ยทั้งสองอันเนี้ยมูลค่าแม่งพอกัน เห็นป่ะแต่วงเล็บใหม่สมมติว่าถ้าอันเนี้ยสัก174นะครับแต่ Overboost แม่งล่อไป200คุณว่ายังไง ต่างไหม ต่างครับต่างบอกเลยไม่น่าต่ำ6หลักอ่ะจริงๆ คือเอาว่า rate ต่ำสุดก็เอา80,000แล้วกันนะ80,000แล้วกันนะเอาไปประมาณนี้เนาะสรุปว่าคลิปนี้ปัจจัยหลักๆมันก็ย้อนกลับมาแค่2อย่าง1 Overboost 2ในส่วนของ EX ว่ามีกี่ตัว sup ไม่ต้องพูดนะครับเพราะว่าทุกคนสามารถเอาไปทำกันเองได้เห็นป่ะ สามารถทำได้นะครับมันก็มีเท่านี้หลักๆมันมีเท่านี้เลยส่วนอื่นไม่มีแล้วครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีบางคนบอกแม่งมาพูดเรื่องเงินอีกแล้วผมก็จะบอกว่าคลิปนี้ มีคนขอมาว่าคุยเกี่ยวกับมูลค่า ID ต้องอัพตรงไหนให้มันเพิ่มและเพิ่มตรงไหนถึงจะมีมูลค่าผมบอกแล้วนะ Overboost กับ EX ว่ามีกี่ตัว Legend ไม่ต้องพูดนะครับเหตุผลเพราะว่าทุกคนสามารถเติมตรงนี้คือไม่ต้องมาพิมพ์ว่า full Legend น่ะหยุดสักทีไม่มีผลเลยโอเคป่ะคือแบบคือทุกคนมันแลกได้คุณเข้าใจตรงนี้ก่อนทุกคนมันแลกได้แต่ EX ทุกคนแลกไม่ได้ ดังนั้นอะไรก็ตามที่แลกไม่ได้หรือแลกได้แต่ใช้เวลานานมากเป็นปีเหมือน Overboost เนี่ยมันเลยมีมูลค่าเสมอแต่ไม่ใช่ไอตัวละครพวกนี้ผมใช้100วันก็แลกได้ตัวหนึ่งแล้วมันเลยไม่มีมูลค่าครับ Legend ไม่ต้องพูดยกเว้น Legend 3ดาวเอ้ยอันนี้นับแต่ Legend 3ดาวต้องเป็นตัวที่เล่นได้ด้วยนะตัวไม่ได้ก็ไม่มีมูลค่านะเห็นได้ป่ะดังนั้นคลิปนี้เปิดขึ้นมาเพื่อเป็นราคาเป็นหลัก ID หลายๆคนอาจจะไม่ชอบต้องขอโทษด้วยเพราะว่า มันมี2มุมเนาะคนที่ไม่ชอบแม่งคุยเรื่องราคาอีกแล้วกับอีกมุมนึงก็มีคนขอให้ผมพูดผมเลยต้องพูดนะครับส่วนตัวเนี่ยแทบจะไม่อยากยุ่งกับเรื่องมูลค่า ID แล้วเห็นมีคนด่าเยอะนะครับแต่ที่พูดเพราะมีคนขอย้ำดีๆนะถ้าไม่มีคนขอผมจะไม่พูดเพราะคลิปแนวนี้ผมอัดลงไปเป็นเดือนแล้วอะแล้วก็มีคนทักมากันเรื่อยๆแล้วมันผมเห็นว่ามันได้เวลาที่จะต้องทำเพิ่ม โอเคก่อนจบคลิปสรุปดังนี้นะครับขายตอนไหนเมื่อกี้พูดถึงมูลค่าแล้วและขายตอนไหนถึงจะได้มูลค่าสูงสุดนะครับโดยผมอยากให้เข้าใจถึงตรงนี้ก่อนดูที่ระยะเวลาครับอีก15วันหรือเรียกง่ายๆว่าประมาณวันที่20ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะมี Jump Festa แต่วงเล็บแล้วนะแต่จะมีอยู่2กักครับกักแรกคือแม่งเลื่อนจาก15เนี่ยเป็น22และเอา Jump Festa มาเป็นตู้แทรก อันนั้นคือกรณีแรกกรณีที่2ครับจะเปลี่ยนจากตู้แฟรงกี้กับชัปเปอร์เนี่ยเป็นตัวใหม่เลย เป็น EX เลยอะครับโอเคป่ะเป็น EX เลยและไอตัว5ปีเนี่ยมันจะได้ในส่วนของตัวแทรกมาแทนหมายความว่า ถ้าคุณรอสักก่อนตู้ตัว Jump Festa จะออกเนี่ยคุณสามารถสุ่มตัวแรกได้ EX 5 ปีนะสุ่มได้ตัวแรกแถมตัว Jump Festa โดยทันทีซึ่งผมอยากให้เป็นแบบนั้นแบบที่2นะครับเอาละทีนี้ ขายเมื่อไหร่นี่ไงขายตอน5ปีครับเพราะว่าจะเป็นช่วงในที่คนกลับมาเล่นและถ้าวันนี้คุณไม่ได้ดองเพชรเลยผมก็จะบอกว่าสายไปแล้วนะครับมันอาจ คือคุณอาจจะได้ตัวสุดท้ายแต่หมิ่นเหม่มากเพราะผมไม่รู้ว่าการันตีเท่าไหร่ถ้าการันตี 3,500 ไม่ทัน 100% ไม่ทัน 100% นะครับเพราะว่าเดือน2เดือน3เดือนนี้เบ็ดเสร็จน่าจะได้อยู่ 2,500 ได้อยู่ 2,500 นะถ้าการันตีอยู่ 3,500 3,800 คือจบนะครับคุณไม่การันตีสักตัวและอดเลยส่วนถ้าใครคิดที่จะขายตอนนี้คุณต้องมีเพชรอยู่ขั้นต่ำ 1,000 เพราะว่าไอตอน Jump Festa เดี๋ยวมีตู้แทรกเนี่ยคุณอาจจะได้2ตัวถ้าสุ่มได้2ตัวขายเลยตอนนั้นก็ได้ขายได้เลยนะครับหรือจะสุ่มตัวสุดท้ายแต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะได้2ตัวคือ สมมุตินะตัวแรกเป็นเรียวคุกิวอีกตัวนึงเป็นไคโดไฟก็ได้สมมุติก่อนนะ คุณสุ่มได้2ตัวปุ๊บขายแม่งเลย ขายตอนนั้นเดี๋ยวนั้นเลยอ่ะอย่าไปรออีกตัวนึงมาโอเคป่ะคือขายไปก่อนให้คนที่ซื้อไปสุ่มเอาเองอีกทีนึงแต่จะเป็นมูลค่าได้ในตอนนั้นเช่นสมมุติถ้าคุณขายในตอนนั้นเลยอ่ะ ID ของคุณอาจจะตอนนี้นะสมมุตินะถ้าตอนนี้ของคุณอาจจะมูลค่าอยู่ 3,000 แล้วคุณเปิดได้ EX สัก2ตัว ตัวใหม่นะย้ำว่าตัวใหม่ด้วยนะ2ตัวปึ้งมันจะเด้งไปแบบ 4-5 พันโดยทันทีแต่ถ้าคุณไปขายหลังจากไอ้ช่วงเนี้ยไอ้ตอนที่ได้ 4-5 พันเนี่ยราคามันจะลดมาเหลือประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ในประมาณเดือน 3 ถึงเดือน 4 ดังนั้นดีที่สุดคือขายในช่วงที่เป็น EX มาใหม่ ตัวละครใหม่อ่ะเพราะช่วงนั้นคนจะกลับมาเล่น โอเคไหม 1 คนกลับมาเล่น 2 มีคนเล่นอยู่แล้วแล้วเปิดได้ 3 คนที่ เลิกเล่นและกลับมาเล่น 4 คนที่เข้ามาใหม่เลยมันมีนะคนที่เข้ามาเล่นใหม่ช่วงนี้กะก็เยอะนะครับแบบมือใหม่ 100% เลยอ่ะก็มีคนที่เลิกแล้วและกลับมาเล่นนิกะก็มีมันเยอะนะครับเนี่ยผมเลยอยากบอกในคลิปนี้ว่าขายเมื่อไหร่ ตอน EX มา 5 ปีนั่นเองนะครับ